บางที
ไม่รู้ดีเซนเบอร์อะไรที่ตาย
รับเครื่องครับ เจ็ดสองมอบได้ครับนาย ขอทางไว้ยัง ขอเรียบร้อยครับทางนี้นะครับเรา ที วี ซียืนยันครับ อ่ารับทราบ
สองรอทางเลยรังสิต
ซี เอฟ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดจาก แอล ซี โอ ค่ะ
แอล ซี โอ ส่งได้ครับ
ค่ะ วี เอ็ม เอ ผ่านไม้ศูนย์เจ็ดการเคหะไปต่อขบวนสองสามสี่ที่ดอนเมืองเสร็จแล้วติดต่อกลับค่ะเปลี่ยน
ทราบ
ทราบครับสมัคร วี เอ็ม เอ ผ่านไม้ศูนย์เจ็ดการเคหะไปต่อขบวนสองสามสี่ที่ดอนเมืองสอบเสร็จแล้วติดต่อกลับ
ถูกต้องแล้วกันค่ะ
แอล ซี โอ พลเจ็ดสอง
ส่งได้
เจ็ดสองรับกรฟสามรังสิตเรียบร้อยครับ
ค่ะเจ็ดสอง วี เอ็ม เอ ผ่านไม้ห้าศูนย์ค่ะถึงไม้สี่หกดอนเมืองค่ะเปลี่ยน
อนุมัติ วี เอ็ม เอ ผ่านไม้ห้าศูนย์หนึ่งไม้สี่หกดอนเมืองรับทราบเปลี่ยน
ถูกต้องค่ะเจ็ดสองแล้วกันค่ะ
เนี่ยเลี้ยวไปที่ ความหกห้า ร้อยร้อยเก้าไป
มาตายอะไรวันนี้ก็ไม่รู้
ใจดีใจ
ไป
อาร์ ซี ซี ผ่านไม้สี่เจ็ดสี่เจ็ดที่โซนโอ ซี ซี ทำขบวนต่อไป
ถูกต้องแล้วกันค่ะ